สวัสดีครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ครั้งนี้จะไม่ได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับผม หรือบัตรคนจนเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนไปเป็นบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนนะครับผม ก็คือว่าเวลาไปซื้อสินค้านะครับที่ร้านธงฟ้านะครับ หรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ จะต้องนำ บัตรประชาชนนะครับ ไปทางให้ ร้านค้าสแกนจ่ายนะครับผมก็คือตรงนี้คือเช่นเดียวกับการขึ้นรถเมล์นะครับ รถไฟนะครับ หรือรถไฟฟ้านะครับ ก็ต้องยื่นบัตรประชาชนให้พนักงาน ขายตั๋วโดยสารนะครับผม ตรงนี้ทำการสแกนนะครับผม แล้วก็สำหรับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ หรือวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ จะมีเงินสวัสดิการไหนนะครับ ที่สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็จำนวนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม สิทธิ สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะได้ค่าอะไรบ้างนะครับ ก็คือ สิทธิประโยชน์นะครับ ก็คือว่าอันดับแรกนะครับ เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวงเงิน สามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ขึ้นมาจาก สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ตรงนี้คือระยะเวลานะครับ รับเงินก็คือทุกเดือนครับ กดเงินสดได้ไหมนะครับ ก็คือไม่สามารถกดเงินสดได้นะครับผม แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ค่าโดยสารรถสาธารณะนะครับ ตรงนี้ก็คือวงเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ระยะเวลารับเงินนะครับ ก็ทุกเดือนเช่นกันนะครับผม แล้วก็สามารถกดเงินสดได้ไหม ก็คือกดไม่ได้นะครับผม แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะวงเงินก็คือ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นระยะเวลา สาม เดือนด้วยกันนะครับ แล้วก็ระยะเวลารับเงินนะครับ ก็คือเริ่ม หนึ่ง เมษายนตัวนี้นะครับ ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม แล้วก็ กดเงินสดได้ไหม ตัวนี้จะกดไม่ได้นะครับ มาดูตรงนี้ครับ หมายเหตุนะครับ ปกตินะครับ จะได้รับ แปดสิบ บาท เป็นเวลา สาม เดือนนะครับ แต่ว่าปรับเพิ่มให้เป็น หนึ่งร้อย บาท เป็นเวลา สาม เดือนนะครับ เฉพาะในเดือนเมษายนนะครับ ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม แล้วก็ใช้เป็นส่วนลดที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการนั่นเองนะครับผม แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ จะเป็นของ ค่าไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ รับเงินนะครับ ก็คือทุกเดือนนะครับ แล้วก็กดเป็นเงินสดได้ไหม ไม่สามารถกดได้นะครับ แล้วก็เฉพาะครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าตามที่กำหนดนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนใหม่แล้วเท่านั้นนะครับผม ไม่ได้รับเป็นเงินสดนะครับ แต่จะถูกหักออกจากบิลค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นค่าน้ำประปานะครับ ตรงนี้ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็รับเงินทุกเดือนนะครับ ตรงนี้กดเงินสดได้ไหม กดไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับหมายเหตุนะครับ ก็คือว่าเฉพาะครัวเรือนที่ใช้ประปาตามที่กำหนด แล้วก็ลงทะเบียนใหม่แล้วนะครับผม ตรงส่วนนี้แล้วก็ไม่ได้รับเป็นเงินสดนะครับ แต่จะถูกหักออกจากบิลค่าน้ำในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของล่าสุดนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณครับพี่ๆนะครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ